ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมเนาะก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูพอร์ต กองทุนรวมของกสิกรไทยกันนะผมเนาะที่ผมได้ลงไปนะครับผมเนาะก็ตอนนี้ได้ข่าว แล้วก็ ผมเข้าดูพอร์ตเดือนละครั้งนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะผมเนาะว่าพอร์ตที่เราลงไปเนี่ย ได้กำไรหรือว่า ได้ตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้หรือเปล่าเนาะ อย่างเช่นตอนนี้กองเนี้ยที่ดัชนีนะผมเนาะ NASDAQ 100ของเราครับผมเนาะตอนนี้ได้เป้าหมายของผมแล้วนะเป้าหมายของผมคือผมลงแล้วก็ 10% ก็พอนะผมเนาะต้องการ 10% นะผมเนาะ ตอนนี้คือ 4,173 บาท ก็คือเราต้องเอา 4,000 ออกมานะผมเนาะก็คือจะขายทั้งหมดหรือว่าขายบางส่วนขายเฉพาะกำไรก็ได้นะผมเนาะแล้วแต่เราแล้วแต่ชอบ แต่ละคนทำยังไงกันบ้านนะผมเนาะก็ตามสไตล์แต่ละคนนะผมเนาะเป้าหมายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะผมเนาะ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะเอากำไรส่วน 4,000 เนี่ย ย้ายไปที่RMF แล้วกันนะผมเนาะน้องๆอย่าไปทำตามแล้วอย่าไปซื้อตามนะผมเนาะอันนี้ เป้าหมายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะผมเนาะก็โอเคเดี๋ยวเราจะย้ายกำไรส่วนกำไรเนี่ยไปที่ RMF นะผมเนาะก็คือ RMF ก็คือแบบ เป็นกองที่เราต้องลงทุกปีนะผมเนาะขั้นต่ำ5ปีแล้วก็ลงต่อเนื่องไปจนถึงอายุ55ปีถึงจะขายได้นะผมก็คือมันเป็นเงินเกษียณนั่นแหละนะผมเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะย้าย ในส่วนกำไรนี้นะผมเนาะดูดิฮะไอกอง SSFR เนี่ย10ปีถึงจะขายได้โอ้โหกำไร 15% เลยนะครับผมน้องๆ <laughs> แต่ตอนนี้ผมจะย้ายก็ได้นะสับเปลี่ยนแต่เราต้องสับเปลี่ยนใน หมวดของSSF อย่างเดียวนะนะผมเนาะไม่สามารถไปย้ายกองอื่นได้นะผมเนาะโอเคแต่เดี๋ยวเราจะส่วนเอากำไรส่วนของ NASDAQ 100เนี่ย ย้ายไปที่ไหนดีนะฮะก็คือย้ายไปในส่วน RMF กันนะผมเนาะ โอเคเดี๋ยวเราค้นหากันเลยนะผมเนาะUFA RMF นะผมเนาะหุ้นต่างประเทศครับผมนะ เราจะ ย้ายเข้าไปสับเปลี่ยนเข้าไปเข้าตรงนี้นะผมเนาะ ตรงนี้เราก็กดยอมรับทั้งหมดเลยนะฮะ อย่าไปทำตามนะผมเนาะผมลงให้ดูสำหรับคนที่ลงทุนอยู่แล้วนะฮะน้องๆโอเค เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 4,000 เดี๋ยวเราเอา 4,000 ก็พอนะฮะว้าวราคาทองแจ้งเตือนนะฮะ เดี๋ยวดูราคาทองก่อนสิล่าสุดเท่าไหร่ละว้าววันนี้บวก200 บาทเลยนะผมเนาะโอ้โห 41,100 นะฮะ โอเค 4,000 นะผมเนาะ คุณทำรายการในวันที่ปิดทำการนะผมเนาะรายงานนี้จะมีผลต้องก็คือวันนี้วันศุกร์แล้วนะผมเนาะปิดทำการแล้วเดี๋ยวมันจะทำงานก็ต่อเมื่อนู่นรับเรื่องของผมก็คือวันที่15นะผมเนาะก็ไปทีบวก3บวก4วันจันทร์ทำงานแล้วก็สับเปลี่ยนนู่นนะ สิ้นเดือน20 25กว่าก็ถึงจะเข้าพอร์ตนะผมเนาะน้องๆไม่ต้องรีบนะผมเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาส่วนกำไรเนี้ย ย้ายเก็บไว้ใน เงินเกษียณของเรานะฮะ นี่ฮะ ตรงนี้ก็ได้ใบสลิปมาเรียบร้อยแล้วนะผมเนาะ ทำยังไงก็ได้นะผมเนาะในส่วนกำไรนี้แล้วแต่เรานะผมถนัดแต่ละคนถนัดกันยังไงก็แล้วแต่บางคนจะขายจะย้ายไปไหนมาไหนก็แล้วแต่นะผมเนาะ ไม่สามารถบังคับกันได้นะผมเนาะเป้าหมายแต่ละคนต่างกันนะฮะก็โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้นะผมเนาะก็ โอเคท้ายที่สุดนี้ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ